อยู่ที่ประเด็นร้อนของพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการมติของพรรคที่ออกมาครับเรื่องของสสสองคนที่ ถูกกล่าวหานะครับว่าคุกคามทางเพศหนึ่งคนมีมติให้ขับออกจากพรรคอีกหนึ่งคนคาดโทษเอาไว้ก่อนเพราะว่าผลโหวตนะครับของ voter ในพรรคนั้นนะครับไม่ข้ามสามในสี่ก็คือสสปูอัดนะครับซึ่งเรื่องนี้เองนะครับทั้งสสก็ดีกรรมการบริหารพรรคก็ดีนะครับหลายๆคนบอกไม่เห็นด้วยยังไงซะอย่าให้สสปูอัดลาออกนะครับ หลายๆคนจริงๆทีนี้เสร็จครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ครับมีรายงานจากคนใกล้ชิดของสสปูอัดนะครับบอกว่าหลังจากที่แถลงข่าวไปตามภาพที่เห็นนะครับยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นและเมื่อวานเนี่ยจริงๆสสปูอัดมีแผนจะเดินทางไปทำบุญตามต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีรายงานเข้ามา และก็มองนะครับว่าสิ่งที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับโพสต์ผ่าน Facebook ที่มีการพูดถึงเรื่องนี้ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวไม่ใช่มติของพรรค ซึ่ง ที่ผ่านมานะครับสสปูอัดก็บอกว่าเขาได้แถลงข่าวชี้แจงและขอโทษผู้เสียหายทั้งสามคนแล้วเป็นรายข้อไปเลยนะครับ ส่วนหลังจากนี้ไปนะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลจะมีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคอันนี้ก็ถือว่าเป็นอำนาจในฐานะหัวหน้าพรรคแต่ทุกอย่างได้ชี้แจงไปตามขั้นตอนแล้วตามข้อเท็จจริง นะครับ ส่วนจะลาออกหรือไม่นั้นสสปูอัดตอนนี้ยังไม่ได้ลาออกนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องตามกันต่อก็คืออะไร การประชุมกรรมการบริหารพรรคนะครับเร็วๆนี้จะเกิดขึ้นก็คือสัปดาห์หน้าคุณเบญจาแสงจันทร์ครับกรรมการบริหารพรรคในฐานะกรรมการวินัยเองนะครับแกก็บอกนะครับบอกว่ามีความห่วงใยและกังวลต่อท่าทีเช่นนี้เป็นอย่างมากเรื่องนี้นะ มันเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนโดยไม่ยอมรับและไม่รับผิดชอบในผลการกระทำทำให้เรื่องที่ส่งผลกระทบในวงกว้างต่อสาธารณชน และต่อการรับรู้ของผู้เสียหายความเห็นส่วนตัวความเห็นส่วนตัวคือความเห็นของคุณเบญจานะครับรู้สึกว่ายังไม่มีสามัญสำนึกแล้วเดี๋ยวจะมีการนัดประชุมกรรมการบริหารพรรคนะครับระหว่างวันที่ไม่วันที่หกไม่วันที่เจ็ดก็วันที่แปดพฤศจิกายนก็คือสัปดาห์หน้าซึ่งจะมีการประชุมสสของพรรคเป็นประจำอยู่แล้วนะครับโอกาสนี้นะครับก็จะมีการพิจารณากรณีของสสชัยยามพวาหรือว่าสสปูอัดนั่นเอง ท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกไปครับภาค action ของสมาชิกพรรคเนี่ยสสที่เป็นผู้หญิง action กันเยอะมากครับขึ้นโปรไฟล์เป็นรูปสีดำ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแม้กระทั่งนะคุณคุณชัยธวัฒน์เองก็ออกมาพูดเรื่องนี้เพราะว่ามีส่วนรับผิดชอบเพราะเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณวิโรจน์เองก็ด้วยเช่นเดียวกันท่านผู้ชมครับตามภาพที่เห็นคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรนะครับ ก็ทวิตข้อความผ่าน X ระบุข้อความว่าคุณชัยยามพวานสิ่งที่คุณทำในวันนี้เนี่ยไม่ใช่การสำนึกผิด เป็นเพียงการแสดงเพื่อให้ตนปฏิเสธความรับผิดแถมยังมีการนำเอาข้อมูลของผู้เสียหายเอามาเปิดเผยทำให้บุคคลอื่นทราบว่าผู้เสียหายเป็นใครเป็นการกระทำที่ซ้ำต่อผู้เสียหาย และคุณวิโรจน์เนี่ยโพสต์ต่อบอกว่าคุณหมดอนาคตนะ ไร้ที่ยืนในสังคมแล้วเพราะฉะนั้นคุณควรพิจารณาลาออก ในขณะเดียวกันพี่ศรีมาแล้วท่านผู้ชมครับคุณศรีสุวรรณจันยานะครับ ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินบอกว่าตามที่พรรคก้าวไกลได้มีการประชุมสสร่วมกับกรรมการบริหารพรรคเพื่อ โหวตกันบทสรุปการลงโทษของสสที่ถูกกล่าวหาว่าคุกคามทางเพศสองกรณี นะครับก็คือสสปราจีนบุรีก็คือคุณแจ้แล้วก็สสปูอัดจากสสฝั่งธนนะครับเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับซึ่งพี่ศรีบอกแบบนี้ครับบอกว่าผลการประชุมนะครับชัดเจนว่าทั้งสองกรณีนั้นมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศจริงขัดต่อวินัยพรรคขั้นร้ายแรงจึงมีมติขับสสปราจีนบุรีออกจากสมาชิกพรรคส่วนสสฝั่งธนบุรีให้ตัดสิทธิ์พึงมีและค่าโทษเอาไว้ มติพรรคก้าวไกลทั้งสองกรณีนั้นพี่ศรีบอกว่าเป็นหลักฐานยืนยันว่าสองสสที่ถูกกล่าวหานั้นมีพฤติกรรมอันถือว่าเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบเก้า กำหนดให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระร่วมกันกำหนดไว้ ด้วยเหตุนี้เองครับพี่ศรีบอกว่าองค์กรรักชาติรักแผ่นดินก็เลยเอาเรื่องนะจะไปร้องเรียนต่อปปชนะครับ ให้ดำเนินการไต่สวนและมีความเห็นว่าการกระทำของสสทั้งสองคนนั้นเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ หากวินิจฉัยว่าฝ่าฝืนจะได้ส่งให้อัยการ ยื่นฟ้องยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาเพื่อเพิกถอนตำแหน่งสสและตัดสิทธิ์ทางการเมืองตามครรลองของกฎหมายต่อไปพี่ศรีบอกเรานะครับแล้วก็มีการโพสต์ด้วยนะครับบอกว่าจะไปยื่นคำร้องนะครับท่านผู้ชมต่อปปชเนี่ยวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับหกพฤศจิกายน สิบโมงเช้าครับที่สำนักงานใหญ่ปปชสนามบินน้ำนนทบุรีครับ
หลายคนก็เดาทางว่าปูอัดไม่น่าจะลาออกเพราะถ้าลาออกหมดสิทธิ์สสเลยนะคะแต่ถ้าขับออกยังย้ายพรรคได้แต่เครดิตแบบนี้ไม่รู้ว่าพรรคไหนจะรับเหมือนกันนะคะอันนี้ตามคำวิพากษ์วิจารณ์และกันในสังคม